สวัสดีค่ะคุณอาทิตย์สวัสดีค่ะนักลงทุน วันนี้อะนะคะเราก็มี preview ในฝั่งของตัว THANI ก็เบื้องต้นอะนะคะงบ หนึ่ง คิว สองห้า เนี่ยกำไรนะคะเราคาดว่าอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ล้าน จะเห็นการลดลงอะนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่า Q on Q เนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ไตรมาสนี้อะนะคะสิ่งที่อยากที่จะ highlight เนี่ยอย่างแรกในฝั่งของตัวยอดปล่อยสินเชื่อใหม่อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ายังเห็นการลดลงอะนะคะต่อเดือนคร่าวๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ถ้าเทียบกับช่วง
ครับ
หนึ่ง คิว สองสี่ กับ สี่ คิว สองสี่ เนี่ยมันจะอยู่ที่ราวประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ซึ่งถามว่าทำไมสินเชื่อยังลงอยู่ อันนี้ก็ไม่ได้ภาพไม่ได้ต่างจากเพื่อนๆนะคะคุณอาทิตย์ก็คือด้วยความที่ว่าเศรษฐกิจมันยังไม่ดีมีความเสี่ยงเรื่องของตัว asset quality THANI ก็คือเลือกลูกค้าเยอะขึ้นอันนี้ก็เลยเป็นในฝั่งของตัวสินเชื่อ อย่างที่สองที่อยากที่จะ highlight นะคะก็คือในฝั่งของตัว OPEX ถ้าเดี๋ยวนักลงทุนไปอ่านรายละเอียดใน paper ของเราเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า OPEX ลดลงค่อนข้างเยอะ Q on Q ก็หลักๆเลยนะคะในช่วงไตรมาสสี่ที่ผ่านมาทาง THANI เขาก็เห็นแล้วแหละว่าความเสี่ยงเรื่องของตัว loss on sale หรือว่าขาดทุนรถยึดเนี่ยมันสูงเขาก็เลยใส่
ครับ
buffer มาก่อนเลยก้อนหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยพอข้ามมาใน หนึ่ง คิว สองห้า นะคะง่ายๆว่าเขาก็ utilize ในฝั่งของตัวสิ่งที่เขาใส่ไปไปแล้วอันเนี้ยก็เลยอ่าเป็นเป็นสิ่งเป็นเป็นข้อดีอะนะคะที่เขาใส่ล่วงหน้ามาก่อน และอย่างสุดท้ายเนี่ยภาพของตัว asset quality เรามองว่าเขาเนี่ย control ได้ค่อนข้างดีนะคะคุณอาทิตย์ก็ในฝั่งของตัวสำรองลงในฝั่งของตัว gross เอ็น พี แอล ลงแล้วก็ถ้ามาตีกลับเป็น เอ็น พี แอล ratio อะนะคะคาดว่าอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ สี่ คิว สองสี่ เนี่ยที่ สามจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ทิศทางของตัว
ครับ
asset quality ค่อนข้างดีเลย ดังนั้นโดยรวมเนี่ยเราก็เลยมองว่า
อืม
หนึ่ง คิว อะนะคะน่าจะเห็นการฟื้นตัวแรงค่อนข้างเยอะเลยก็อย่างที่เราบอกไปว่าน่าจะสักประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ถามว่าแล้วตอนเนี้ยในภาพของตัว THANI เนี่ยเราเรามองเป็นยังไงก็โดยรวมอะนะคะวันนี้มาลุ้นกันในเรื่องของตัวดอกเบี้ยถ้ามันมีการปรับลง THANI เป็นคนหนึ่งที่ได้รับประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงอะนะคะ อย่างที่สอง
ครับ
ปีสองห้าเราคาดว่ากำไรเนี่ยน่าจะกลับมาฟื้นตัวก็บวกได้นะคะประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year เลยเทียบกับปีสองสี่ที่หดตัวไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายเนี่ยถ้าเรามาดูในฝั่งของตัว yield yield ของเขาอะนะคะ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าสูงที่สุดในกลุ่ม Finance แล้วก็ดังนั้นเนี่ยคำแนะนำเหมือนเดิมนะคะเป็น
อืม
Buy ราคามีการปรับใหม่อยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า บาทค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับคุณจูนครับ
ขอบคุณค่ะ